การจัดงานนะคะ แล้วก็มีนักแสดงจากช่อง 3 ค่ะ คิมเบอรี่ไปร่วมงานด้วยนะคะ ถึงเธอจะเป็นลูกครึ่งแต่ก็ใส่ชุดจีนได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวจะเห็นเธอนะคะ
โอ้มีสิงโตเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มาในชุดสีบานเย็นสวยงามเลยทีเดียวค่ะ และไม่ใช่มีแค่คิมเบอรี่คนเดียวนะคะ ยังมีหนุ่มไทยเชื้อสายจีนอย่างอาตี๋เจมส์มา มาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวจะออกมาตอนไหน เดี๋ยวต้องคอยชมกันนะคะ นี่ อ้าวเป็นคนเชิดสิงโตที่หล่อมาก
ไม่บอกไม่รู้นะคะ
ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์จริง ๆนะคะ ซึ่งหนุ่มเจมส์ยังได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ ถึงทริปญี่ปุ่นนะคะ ที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ ก็บอกว่าดีใจเพราะว่าถือเป็นการไปเที่ยวด้วยกันในรอบ 4 ปีนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจหลาย ๆ คนบอกว่าหลาย ๆ คนก็เปิดตัวกันแล้ว เจ้าตัวว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ก็บอกว่าไร้วี่แววค่ะ เพราะว่ามีสิ่งที่ต้องทำเยอะ เห็นหลาย ๆ คนเปิดตัวเนี่ยก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะ
ญี่ปุ่นก็ดีครับเป็นทริป น่าจะเป็นทริป แรกในรอบ 4 ปีได้มั้งครับที่ผมได้ไปเที่ยวกับต่างประเทศกับแม่หมายถึงไม่นับฮ่องกงไม่นับเมืองไทยนะเพราะว่าคิวมาตรงกันพอดีแล้วเราก็มีเวลาว่างก็เลยไปกับ ฝั่งคุณแม่ฝั่งครอบครัวคุณแม่ที่ฮ่องกงครับผมเที่ยวนี้ไปก็ เป็นคนขับรถ <laughs> พาไปแต่ละที่ที่เขาอยากจะไปกันอะไรเงี้ยคือมันไปกันประมาณเกือบ8 คนนะครับแต่เป็นญาติฝั่งฮ่องกงหมดเลยก็ถือว่าดีที่ได้เจอกันได้ร่วมทริปแบบนี้พ่อแม่เพื่อนๆทุกคนที่ชวนก็อยากไปที่นู่นอยากไปที่นี่ ผมก็ไปได้ทุกที่เพราะว่าผมชอบที่จะไปประเทศใหม่ๆไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ว่าจะต้องไปที่นู่นที่นี่ก็ตามเขาไปได้ขอให้มีคนชวนก็ดีใจแล้วครับผม ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีสาวๆครับผม ก็ เป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครับผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ก็คือค่อยๆเป็นค่อยไปครับผมเพราะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีกิจกรรมมากขึ้นยิ่งทำอะไรช้าลงนะครับก็ยิ่งมีเวลา activity ที่ต้องทำเยอะขึ้นครับผมอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะเรื่องแบบนี้แต่ว่าผมคิดว่าคิดเยอะๆดีกว่าไม่คิดครับผมเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราไม่อยากเสียใจเราไม่อยากเจ็บกับเรื่องความรักครับผมเราก็ยินดีกับทุกๆคนนะครับที่ถึงที่เมื่อไหร่ที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือเราแค่ยังไม่เจอเราก็เลยไม่รู้จะเอาใครมาเปิดให้เท่านั้นเองครับผม
ความคิดนี้โตมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เจมส์มานะคะ
ส่วนอีกหนุ่มเจมส์มาค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปร่วมงานที่ไอคอนสยามนะคะ ก็อุตส่าห์แวะมาที่โต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ มาสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีตรุษจีนด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มามือเปล่าค่ะ มาพร้อมกับของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็น photobook ค่ะ ชื่อว่า Behind Closed Doors นะคะ ที่เจมส์ตั้งใจทำด้วยตัวเองค่ะ มอบให้เป็นของขวัญพิเศษสำหรับแฟนๆ ตลอดทั้งปี 2019 เลยนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะก่อนปีที่แล้วเราได้สัมภาษณ์เจมส์มาใช่ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเจมส์ก็แอบให้ชมภาพบางส่วนกันก่อนด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าพิเศษจริงๆค่ะ
ค่ะ
มีเปิดเผยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ และแต่ละภาพก็คือถ่ายทอดความเป็นเจมส์มาผ่านเลนส์ของช่างภาพชื่อดังจอร์จธาดาวาลิศค่ะ ถามว่ากี่
ซินเจยุ่ยซินนี้หัวชัยนะครับอ่างเปาตุดตะไคร้ขอให้ผู้ใหญ่ได้ส้มเยอะๆขอให้เด็กๆได้อ่างเปาเยอะๆนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่รายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับผมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆความพิเศษของ photobook เนี่ยนอกจากจะเป็นรูปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะครับแล้วก็ ความคิด หลายๆอย่างของผมที่ผมได้เขียนลงไปด้วยตัวเองนะครับและที่สำคัญก็คือความพิเศษคือหน้าแรกครับมันจะมีเหมือนเป็นการ์ดที่ผมเขียนให้กับคนที่ซื้อก็ค่อนข้างจะไม่เคยถ่ายมาก่อนแล้วก็ มีหลายๆภาพที่ผมเชื่อว่า พวกคุณเห็นก็ต้องรู้สึกแบบเอ้ยมันมีความอาร์ตมีความสวยงามในภาพก็อย่างที่บอกเราอยากให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานของเราเราอยากจะอ่านอะไรที่เกี่ยวกับเราที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อนหนังสือเล่มนี้คือเราจะพูดง่ายคือเปิดโต๊ะขายทั้งปีเพื่อที่ว่าสมมติใครที่จะสั่งตอนไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะสามารถ เขียนให้คุณณตอนนั้นได้ครับผมหวังว่าแฟนๆจะ happy เพราะผมเองก็ happy ที่จะได้เจอคนที่ซื้อเหมือนกันครับผม
ค่ะ
นี
เจมส์มาบอกว่าพวกเราไปเที่ยวแป๊บเดียวกลับมานะคะ
่
photobook เล่มนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะและนี่ค่ะมีให้ชมแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ให้ดูภาพกันไปเล็กๆน้อยๆเรียกน้ำย่อยกันแล้วนะคะก็รอติดตามรายละเอียดกันได้ค่ะผ่านทาง
ค่ะ
IG ของเจมส์มานะคะสำหรับ
ค่ะ
photobook เล่มนี้ค่ะ
ดูมาร์คจะมีความสุขมากเลยอย่าลืมไป
แอบดูแล้วภาพสวยมาก
อย่าลืมนะคะไปอุดหนุนน้องด้วยนะคะ
ไปอุดหนุนน้องด้วย
ใช่ครับ
ค่ะส่วนแมนการี
ค่ะ